ภาคกลางกระแสความเย็นคงที่
ทั้งคน ทั้งน้อง ทั้งวัน
Mitsubishi Heavy Duty ประหยัดไฟเบอร์ 5 พร้อมไปปรับให้มีแต่ความสุขในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty
ให้หนูร้องให้หนูเต้น ให้หนูเล่นอะไรก็ได้ขอโฟมล้างหน้าดรมนตรีของเขาดีๆ
นี่สิของแท้
เจ้าของแท้เจ้าของแท้ช่วยลดมันกันสิวดีแท้โฟมล้างหน้าดรมนตรีหน้าดูใสช่วยกันสิว
นี่สิของแท้ดรมนตรีช่วยลดความมันป้องกันสิว
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
แปรงฟันทุกวัน แต่ฟันก็ยังผุลอง Listerine Cavity Protect ใหม่ที่มี Rapid Fusion ดูดซึมฟลูออไรด์ได้เร็ว ช่วยเคลือบผิวฟันหลังการแปรงฟัน ช่วยป้องกันฟันผุได้มากกว่า 7 เท่า Listerine
ใหม่ Nivea C and AHA จัดการผิวหยาบกร้านเผยผิวดูเนียนนุ่ม มี 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน เผยผิวดูใสเนียนนุ่มใน 7 วัน ใหม่ Nivea C and AHA Nivea is for skin
ในชีวิตประจำวันที่ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา ขอแนะนำแผ่นแปะเฟตัสไดโคลฟีแนกบรรเทาปวดแปะง่าย มีตัวยาไดโคลฟีแนกแทรกซึมสู่ผิวหนัง แผ่นแปะบรรเทาปวดเฟตัสไดโคลฟีแนกบรรเทาอาการปวดและอักเสบของกล้ามเนื้อ ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จุดด่างดำดูจาง ปรับผิวดูสว่างใส
L'Oreal Paris พลังช่วยจัดการจุดด่างดำคูณ2 Melasyl Serum และ SPF 50+90%จุดด่างดำที่ทดสอบดูจางลง ใหม่ Glycolic Bright จาก L'Oreal Paris
ถ้าเราคู่ควร